อันนี้มันจะเป็นรอยขาดอย่างนี้นะคะ ให้เราใช้ด้าย ที่เป็นด้ายสี เดียวกันกับสีผ้านะคะแล้วก็ หาผ้า ที่มีผืนบางๆ ควรจะเป็นผ้ายีนนะคะเพราะว่า ถ้าผ้าอื่นมันจะขาดได้ง่ายนะคะ จากนั้นเราก็จะมาอย่างนี้เลย เข็มที่ใช้นะคะเป็นเข็มเบอร์14นะคะ ด้ายที่ใช้ปะควรจะเป็นด้ายเส้นเล็กนะคะ แล้วก็เอาผ้าเนี่ยรอง จัดระเบียบ ปะตามเส้นผ้านะคะ แผลอย่างนี้ก็ราคาปะอยู่ในประมาณ30 บาท 20 บาท 30 บาท 40 บาทประมาณนี้นะคะ ราคาก็ขึ้นอยู่กับ หลายอย่างนะคะ พื้นที่ที่ช่างเขาอยู่นะคะค่าเช่า ความสามารถของช่างนะคะ สีด้ายที่ปะให้ลูกค้า มีความละเอียดมากน้อยนะคะ ราคาขึ้นอยู่กับ ปัจจัยประมาณนี้นะคะ จากที่เราใช้นะคะ เป็นจากจูกิไดเรก คอมมันจะมีตัวกดตรงนี้นะคะ คอมมันก็จะมีหลายราคาหลายเกรดนะคะของเราเราใช้จากจูกิ คอมไดเรก มันจะมีหลายรุ่นนะคะรุ่นนี้โรงงานเขาไม่ผลิตแล้วนะคะ เพราะว่าเราจะซื้ออีกตัวหนึ่งเราก็หาไม่ได้แล้วเพราะว่าโรงงานเขาไม่ผลิตรุ่นนี้ออกมาแล้วนะคะ ถ้าจะซื้อก็ต้องเป็นซื้อรุ่นอื่นที่ราคามันอาจจะสูงกว่านี้นะคะเพราะว่ารุ่นนี้เราซื้อมาราคา 24,000 รวมค่าช่างนะคะ รวมค่า ส่งที่ช่างเขาจากมาส่งค่าปรับแต่งจากให้เข้ากับงานที่เราทำนะคะ ถ้าเกิดรอยขาดมันติดกระเป๋าเราก็ล้อกระเป๋าออกก่อนนะคะแต่ตัวนี้มันอยู่บนตรงนี้พอดีเราก็ไม่ต้องนะคะ เนี่ยได้ขาดถามว่าเกิดไหมเกิดนะคะแต่ก็ไม่ได้บ่อยเพราะว่า จากตัวนี้เป็นจักรใหม่ เวลาที่เราย้ำถอยหลังด้ายขาดนะมันจะ ไม่ค่อยเกิดนะคะแต่ถามว่ามันขาดไหมมันก็มีนะคะ มันอยู่ที่คุณภาพของเส้นด้ายด้วยนะคะ แต่ด้ายปะยีนเนี่ยเป็นด้ายที่จะหาได้ยากสำหรับ ร้านขายด้ายนะคะ สิ่งที่ช่าง ทำได้ก็คือ หาตัดเศษ ของผ้ายีนนะคะเราก็เก็บเศษผ้ายีนเนี่ย เก็บหลายๆสีไปร้านนะคะไปร้านขายด้ายแล้วเอาไป เทียบสีนะคะเทียบสีหาสีด้ายที่เราจะเอามาไว้ปะงาน เราถึงจะได้ปะนะคะ พอเราปะละเอียดแล้วเราก็ ตัดเชียนผ้าส่วนเกินทิ้งนะคะ แผลกางเกงก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ เรียบร้อย